สวัสดีครับ สวัสดี FC ครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับช่องไทยอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ พาพี่น้องครับมาเบิ่งบรรยากาศครับการยกยอครับพี่น้องบริเวณห้วยกระติบครับ ใต้ประตูระบายน้ำเขื่อนห้วยหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็มาเบิ่งพี่ละครับ การยกยอคือเก่าล่ะพี่น้องยกยอ นี่นะครับ ยกยอ อยู่ ใต้ประตูครับพี่น้องลงมาประมาณสัก100 กว่าเมตรนี่ละมาลุ้นไปด้วยกันครับสิเป็นจังไดครับอ่ะยกแล้วโดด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 ที่ลงครับพี่น้องเอา เข่าอยู่นี่แหละครับนี่ครับ เอา <laughs> เข่าดีครับเข่าดีอยู่เข่าดีอยู่ <laughs> อ่ะมาลุ้นกันครับ3 2 1โดดอีกวะ มาคือเก่าครับพี่อุ้ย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 ถือปลาใหญ่พี่น้องจังหวะนี้ครับ เอาถือไอ้ตะเพียนครับพี่น้องตะเพียนใหญ่โอ้สุดยอดเลยจังหวะนี้ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย เขาโตบักใหญ่หนึ่งครับ เขาโตบักใหญ่เลยพี่น้องพูดนะครับอีกสะดุ้งหนึ่งกำลังมาครับด่างผุนพันจิลงใส่นอนนั่นด่างนั่น เพิ่นกำลังเริ่มมาแล้วเงี้ยก็เริ่มมาแล้วพี่น้อง เอากำลังบอกว่าตั้งมองงานมองนี้ครับ เอามองน้ำไหลๆกับบ่ถือบ่ครับมองน้ำตัวลงมันบ่เข้าบ่มองงัน โอ้หาเพิ่นมาตรงเนาะ โอ้เหียพี่น้องทางผุนเหียมาแล้วพุ่นนะ เหียกำลังลงมาครับเอาโอ้ยเอาเบิ่งแต่เหียพี่น้องเอ้ยเอา อายะศิลป์อินคอนเสิร์ตคือเก่านั่นล่ะครับ เอา ขยับขยับจังหน่อย <laughs> บ่รู้ว่าปลาสิตื่นบ่ มันตื่นบ่ล่ะผมยืนนี่ บ่ตื่นมันบ่ ย่านปลา เต้ผมย่านปลาตื่น <laughs>
ผมยืนอยู่นี่แหละ
เต้ โอ้ ย่านปลาเพิ่นตื่นพี่น้องต้องถามก่อน <laughs>
ไปเลยมันใกล้
เออ
ลองดูถึงครึ่งวันนี่บ่
โอ้พี่น้อง ยังว่าครับถึงดีอยู่ด้วยครับนี่ ก็มื้อแลงช่วงบ่ายน่าจะเข้าไลฟ์ดอกกัน ช่วงบ่ายๆก็น่าสิเข้าอยู่แต่เช้าๆก็ถืออยู่ ว่านแหดีครับ
โอ้ยวันบ่ได้
นี่ พูดแหมหมองมันโดดนะครับมันหมองมันโตนเนี่ยผมถ่ายมื้อเช้าถือดีอยู่นี่ นี่จอมันโดดนี่ครับย่างไปเดี๋ยวว่านลงโขดหินตั้งเทิงเลย แหจากเส้นครับเส้นหาวะ เส้นหาไพ่เซ่ครับเมื่อเช้า2 เส้นมันก็ยังถือหลายอยู่บู๊พี่น้องมึงเอาครับผม อายะศรีนินคอนเสิร์ต <laughs> จังหวะนี้ครับพี่น้องเกิงโลอยู่ดอกคิดว่า นะครับได้หลายอยู่ครับผม เอา ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อพี่น้องเด้อครับนี่ครับอีกสะดุ้งหนึ่งกำลังมาครับกำลังเดี๋ยวเพิ่นก็สิกลางลง ครับ เบิ่งกันว่าสิเป็นจังได นะครับ เดี๋ยวตรงมันก็สิมาแหละพี่น้องทางนู้นก็สิเป็นตรงแต่ว่า ตรงมาท่านมากเลยบอกเพิ่นไปว่านแหเพิ่นเช้าว่านไทยเพิ่นว่านแหอยู่หม่องว่าเล่นหินนะครับ ปลากับเขาดีอยู่เอามา เขาสู่บาทพี่น้องโดดโดดโดด โอ้ยสวรรค์ป่าครับพี่น้อง ดีครับเอา เขาดีอยู่เด้อพี่น้องนะครับ สั่นลงสั่นลงครับ โอ้แหเพิ่นว่าย่านบ่พุ่นนะ อึ๊บ เหมือนกันครับ เอาดีเขาสู่จังหวะพี่น้องโดดที่ลงโดดอีกแล้วครับ โอ้ยเอา จังบักสังอยู่เด้อพี่น้องเด้อครับ เอา เขาดีครับผม หาอยู่หากินไป แล้วครับทางคุณก็กำลังหว่านแห เอาสู่จังหวะด้วยพี่น้อง เอาเขาอยู่บ่เขากับเขาอยู่3 2 3ตัว แต่ว่าบ่เขาครับ มื้อเช้าครับมายืนอยู่นี่นะพี่น้อง มันขึ้นมาเป็นหมู่บักใหญ่อยู่ใต้น้ำ นะครับ แต่ว่าบ่มีคนบ่ทันมายกครับพี่น้องก็เลยโอ้ยสะดอก ตะวัน เอามา เข้าบ่ โอ้ยบ่เข้าครับจังหวะนี้ครับ เอาไหมเอาไหม <laughs> โดดแล้วพี่น้องโดดโดดงดไปสองจังหวะเท่านั้นพี่น้องนะครับ ปลา2เส้นครับ โดนไปแค่2จังหวะกับเขาดีพี่น้องครับ เป็นกันครับ น้ำก็ยังไหลแห้งอยู่ครับ เขื่อนห้วยหลวงของเรานะครับเนี่ยลำห้วยกระติบครับไหลมาจากเขื่อนห้วยหลวงข้างบนครับประมาณ150 เมตรนะพี่น้อง บริเวณประตูระบายน้ำครับผม เอา มา ออกมาแล้วครับเห็นตัวแล้ว เอาตัวเดียวไม่เอาครับตัวเดียวไม่เอา ผมคิดว่าบ่ายๆก็สิถือกันละเนี่ยช่วงบ่ายก็ต้องเข้ากันล่ะ เพราะถ้าช่วงเช้าปกติมันก็บ่ค่อยเข้าอยู่แล้ว อันดำๆน่ะแม่นเบิดเด้ปลาเด้นั่นน่ะ
เต้นตัวนี้หลายแต่แม่
แม่นครับ แต่มันเต้นมานี่มันต้องเข้านี่แหละเนาะเออโดดแล้วพี่น้อง ครับ เข้าดีครับเข้าดีอยู่ สุดยอดครับผม หาอยู่หากินยกยอ แล้วครับอีกกลางหนึ่งก็อยู่พุ่นแล้วครับผม หนึ่งก็อยู่พุ่น แล้วก็โดดปลาโดดครับพี่น้องอุ้ยแซวแซวอยู่พี่น้องนี่ครับ เดี๋ยวนี้ก็โดดดีอยู่ มื้อนี้บ่ทันโดดปานใดครับ ยังบ่ทันโดดปานใดเพิ่นว่าต้องรอช่วงบ่ายๆมันขึ้นมาซ้อครับพี่น้องขึ้นมาโดด มันสิหลายอยู่ดอก ตอนนี้ยังบ่ทันเข้าครับ เอามาลุ้นกันครับ ขนาดว่าบ่ทันเข้าเด้อพี่น้องนี่ครับขนาดว่าบ่ทันเข้าครับผม ได้เป็น10อยู่เด้ นี่ครับเอา หลายอยู่ แป๊บเดียวน่าจะได้หลายโลแล้ว นะครับ ผมถ่ายไปประมาณ9 นาทีครับถ่ายไป9 นาทีนี่ได้หลายโลได้ก็น่าจะประมาณ2 โลแล้วมั้งแป๊บเดียว นะครับ อุ้ยโดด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  เชียงมานี่ครับพี่น้อง สุดยอดครับผมสุดยอดเอาตักครับตัก บรรยากาศครับหาอยู่หากินนะพี่น้องเนี่ยครับยกยอบริเวณห้วยกระติบครับอำเภอเมืองอุดรธานีครับใต้ประตูระบายน้ำ เขื่อนห้วยหลวงนะครับมื้อนี้ นะครับขอบคุณ FC ครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับ การหาอยู่หากินครับเอาอีกจักจังหวัดหนึ่งครับผม ส่งท้ายครับส่งท้ายสิเป็นจั่งใดมาลุ้นกันครับผม รู้สึกว่าโทรศัพท์กระตุกครับ เอาเขาคือเก่าแล้วพี่น้องเอา3ตัวอยู่เอา ไปก่อนครับพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ